นิติสัมพันธ์ระหว่างผู้ให้กู้กับผู้กู้ตามหนังสือสัญญากู้ยืมเงิน ผู้ให้กู้มีฐานะเพียงเจ้าหนี้สามัญของผู้กู้เท่านั้น การที่ผู้กู้มอบโฉนดที่ดินให้แก่ผู้ให้กู้เพื่อยึดถือไว้เป็นประกันการกู้ยืมเงินแม้ทำให้ผู้ให้กู้มีสิทธิ์ในอันที่จะยึดโฉนดที่ดินไว้ จนกว่าจะได้รับชำระหนี้จากผู้กู้จนสิ้นเชิงแต่มิได้ก่อให้เกิดสิทธิ์แก่ผู้ให้กู้ที่จะฟ้องบังคับเอาแก่ที่ดิน หรือบังคับอย่างใดอย่างใดต่อโฉนดที่ดินที่ผู้กู้วางเป็นประกันได้เลย ไม่ว่าในทางใดผู้ให้กู้คงมีสิทธิ์ฟ้องบังคับผู้กู้ตามหนังสือสัญญากู้ยืมเงินอย่างเจ้าหนี้สามัญ เพื่อให้ผู้กู้ชำระหนี้เงินกู้ยืมไปเท่านั้น ดังนี้การที่ผู้กู้ไปแจ้งแก่เจ้าพนักงานที่ดินว่าโฉนดที่ดินสูญหายไป เพื่อขอออกใบแทนโฉนดที่ดิน ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งข้อความอันเป็นเท็จหรือไม่ ย่อมมิได้กระทบต่อสิทธิ์อย่างใดๆของผู้ให้กู้ในอันที่จะบังคับชำระหนี้เอาแก่ผู้กู้ตามหนังสือสัญญากู้ยืมเงิน สิทธิของผู้ให้กู้ในฐานะเจ้าหนี้สามัญมีอยู่อย่างไรคงมีอยู่เพียงนั้น มิได้ลดน้อยถอยลง ทั้งในการแจ้งแก่เจ้าพนักงานที่ดิน เพื่อขอออกใบแทนโฉนดที่ดิน เป็นเรื่องที่ผู้กู้กระทำต่อเจ้าพนักงานที่ดินโดยเฉพาะ ไม่เกี่ยวกับผู้ให้กู้เพราะผู้กู้ไม่ได้กล่าวพาดพิงเจาะจงถึงผู้ให้กู้ ในอันจะถือว่าทำให้ผู้ให้กู้ได้รับความเสียหายจากการกระทำของผู้กู้ ผู้ให้กู้ไม่ใช่ผู้เสียหายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 2 อนุ 4 ผู้ให้กู้จึงไม่มีอำนาจฟ้องผู้กู้ในความผิดฐาน แจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 137 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 8929/2556 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท. ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ปรึกษาเท่านั้น 0892142456 0837395555 0655312999 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกด ติดตาม ขอบคุณครับ